ข้างหน้านี่ โอ้โห หลายดอกเลย เป็นก้อนเลยเห็นไหม
Can we get all of them?
อุ้ยอันนี้สวย อือหือ นี่สวยงาม ดอกใหญ่ๆ
Look! Oh, there's this one!
โอ้ มันเป็นทางเลย
This one's a giant one. This, this one looks so beautiful, right? Oh.
อืม
Chanterelle's my favorite.
Yeah, you like it? สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
โอเค มาแล้วทุกคนสองแม่ลูกมาป่าเซเว่นนะคะวันนี้นะ
แม่ครับ
ครับ
มีมัชรูมตรงนี้
โอ้ มันเห็ด อู้อันนั้นเห็ด เห็ดเบื่อลูก อย่าไปใกล้มันนะ เฮ้ ช่วงนี้ปีนี้ฝนตกดีมากทุกคน <laughs> ดีจนแบบน้ำจะท่วมแล้วเนี่ยค่ะ หวังว่าเห็ดคงจะออกเยอะนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดมันปูออกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะ โอ้นี่ทุกคนมันเพิ่งขึ้นน่ะ ตะมุตะมิอยู่เห็นไหม นี่นะลูก นั่นไง นั่นไง หนูเก็บอันนั้นถ้าหนูอยากเก็บอะ
More here.
มีอีกเหรอแล้วข้างนู้น โอ้โห
And more here.
มาแล้วนี่
But there's also different mushrooms too.
เห็ดหนังไก่เปล่าดูสิ หรือเป็นเห็ดเหลือง
No,
โหฝนตกเปียกเปื่อย
mushrooms that we cannot eat.
เลย เอาตัวนี้ นี่ไงเลี่ยม นี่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 
นี่ตรงนี้
ใบไม้บังอยู่นี่ลูก เห็นไหม
I already told you those.
หนูอยากเก็บหรือเปล่า
Mm-hmm.
มันเพิ่งออกอ่ะ เห็นไหมตะมุตะมิอยู่ เล็กๆเอง ต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะเนี่ย ถึงจะพีค มันแตกง่ายมากทุกคน ฝนตกเยอะ เปื่อยแล้วมั้งเนี่ย ตัดอย่างนี้เลยแล้วกัน
มันโอเคไหม
ได้อยู่ได้อยู่ เจ้าเลี่ยมอยากเก็บ
Oregon giant one.
ไหนครับ
ตรงนี้
มันโตยัง
ตรงนี้
ตรงนี้ โอเค เออ อันนี้เอา อุ้ย ตะมุตะมิ <laughs> เออ เห็นไหม ได้อยู่นะ นี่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 
Okay. There's also some here.
อันนั้นเอามันไหม ไม่เอาปล่อยมันโตก่อนลูก
How does the green stuff get in there?
อยู่ในน้ำมันเหรอ
Uh-huh.
มันก็โต แล้วมันก็ขยายพันธุ์ออกเรื่อยๆแหละลูก นู่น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 ข้างบนนู่น ตะมุตะมิอยู่นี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 ่มามามาเออ
We found some mushroom, some type of mushroom right here. I found a mushroom here, Mommy.
ได้อยู่ตะมุตะมินี่ ถ้าเกิดว่ามันโตอีกสักหน่อยหนึ่งนี่คือดอกสวยเลยนะเนี่ย
โอ้มา
อุ้ย
แม่มันมีอีกตรงนี้ด้วย
ไหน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 
ตรงนี้ ตรงนี้
แม่เห็นข้างล่างเอาตรงนี้ก่อนเหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้ มันมีอีก
โอเค
นี่
ตะมุตะมิเอา โน่นโน่นโน่นแม่เห็นข้างล่างโน่นโน่นเลื่อน โน่นโน่นโน่นเป็นก้อนเลยข้างล่างโน่นลูกไปเร็วเร็วตรงต้นไม้อะเดินตรงไป เห็นยัง
มันอยู่ตรงนี้
นั่นไงนั่นไงข้างหน้านี่ โอ้ย หลายดอกเลยเป็นก้อนเลยเห็นไหม
Can we get all of them?
เราเอาหมดเลยลูกเอาหมดเลย โอ้เห็ดแตกเลยลูกเบาๆ โอเคเดี๋ยวแม่ตัดแล้วเลี่ยมเก็บเอา มันเปื่อยเพราะว่า ไอ้ฝนตกเยอะอะเห็นไหมดอกมันก็จะเปื่อยง่ายเพราะฉะนั้นให้แม่ตัด อ่ะหนูเก็บสินี่แม่ตัดให้แล้วนี่ อืมโอ้โหทุกคนเปื่อย ฝนเยอะเกิน
Oh man.
<laughs> อืม
I'm getting so much.
เอาโอเค นานได้อยู่อีกสองดอกนะลูกเก็บเอา เออ
เนี่ยตัวนี้ด้วย
พอแล้วเออ
Why do we get so much?
ตะมุตะมิ โอเค เป็นกระดุมกระดุมอยู่ค่ะทุกคนเห็นไหมยังเล็กๆอยู่
Mommy, I want to take it.
หืม โน่นหนูไปเอาตัวโน้นดอกใหญ่ลูกเห็นไหมมันนอนเอ็งเล้งอยู่โน่นไปเอาปะ
Mom, Mom.
นี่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 นั่นไงเออดอกใหญ่ๆนะเห็นไหมเออนั่นแหละหยิบ
Oh, mommy, ตรงนี้
มันหยิบหยิบหยิบได้เลยนะมันนอนเอ็งเล้งอยู่นะเอาดอกใหญ่อะดอกเล็กปล่อยมันก่อน
Those already picked.
มันล้มเหรอ
Uh-huh.
ไหน
Looks bad on the bottom.
<laughs> โอเคได้อยู่นู่นนู่นเอาตรงนู้นสองอันนู้นน่ะลูกปะชุ่มน้ำเห็ดเปื่อย <laughs> อ่ะเอามีดอะตัดเอาไม่งั้นมันหักอีก
อันนี้มันนุ่มมันไม่แบบมาก
มาให้แม่ตัดไอ้ดินออกก่อนสิลูก
I got you.
อุ้ยข้างในนี้มีเยอะอยู่นะเนี่ย
I got you.
ดูอะไร
<laughs> อันนี้
<laughs>
I'm going to drop it in here, okay?
ตะปุตะปิ
You drop มันนะครับ
หนูจะเอามันใส่ตะกร้าเหรอ
Uh-huh.
โอ้นี่นี่นี่มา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 เก็บตรงนี้ถ้าหนูอยากเก็บอ่ะอุ้ยหลายดอกอยู่นะ
โอ้ mommy ตรงนี้ดูตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่
เอาเฉพาะดอกที่มันโอเคหน่อยนะลูกเพราะมันยังไม่โตนะคะ
Small. Ooh, there's one right here, but it's not big enough. Ugh, this one's right here under the
เหยียบมันหรือเปล่าลูก
What? What? Here, here. Look. Can I get these?
เดี๋ยวแม่เอาไอ้นี้ให้หนูเก็บได้เปล่า
I don't know.
นี่นี่นี่อ่ะนี่ไงอ่ะเก็บเก็บเลยเอา
Mommy is ตรงนี้
ตรงไหนโอ้อืม พอได้กินอยู่ทุกคน
Hey, what's this mushroom? Oh, that's actually different.
ไหนนี่ไงนี่ไงเลี่ยม
Oh, there's more golden oysters here.
Golden Oyster อะไรลูกมั่วและเห็ดเหลืองเขาเรียกเห็ดเหลือง
Mommy อีกเห็ดลงตรงนี้
โอเคแม่เอาตรงนี้ก่อนมันเพิ่งออกทุกคนตะมุตะมิอยู่เต็มเลยโอ้ยข้างในนั่นน่ะนั่นน่ะน่ะน่ะดอกใหญ่อยู่นั่นน่ะป่าเซเว่นหิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่นว่าได้ <laughs> อุ้ยเห็นไหมขนาดมันเพิ่งออกนะเนี่ยดอกสวยงามอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะใช่นี่เห็นไหม
Mommy.
เดี๋ยวแม่เอาดอกนี้ก่อนลูก
ตรงนี้มันมีตรงนี้
ไหนได้ไหม
อ่าอ่า
ไซส์มันได้ไหมข้างทางเลย
แล้วก็มันมีตรงนี้ด้วย
อุ้ย โอเคไม่เอาตรงนี้ก่อนหนูเก็บแล้วเหรออันนี้นะ
อ่ายังไม่ มันแค่เป็นอย่างนั้น
มันเป็นอย่างนี้ <laughs> ไหน โอ้มันลามไปนู่นเอา
It looks oh there's this one
โอ้ มันเป็นทางเลย
This one's a giant one. It, this one looks so beautiful, right? Oh.
เออสวยกว่าเพื่อนเลยนั่นน่ะ
Like, oh, this one looks good.
เออเลือกเอาแต่ดอกสวยๆนะลูก เห็ดแตกหมดเดี๋ยวแม่ตัดเอง เอาแม่ตัดแล้วหนูเก็บเอาเออ อยากเก็บเดี๋ยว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 มันแตกเพราะว่าน้ำน้ำมันเยอะลูกมันแตกง่ายเห็นไหม เอา
โอ้ตรงนี้
เอาเก็บที่นี่เออ มีไหมดูสิ
We got so much.
เรียมเจออีกเหรอลูก
Uh-huh.
เดี๋ยวแม่ไปโอ้แม่เอาตรงนี้ก่อน
โอ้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 มันมีอีกตรงนี้ด้วย
เออ
ตรงนี้มันมีอีกมันมีตรงนี้มันมีสามสี่อัน
พอได้เก็บอยู่นะนี่ โน่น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 เห็นไหมเป็นทางไปนะ นั่นนั่นนั่นเหลือง เหลือง
These ones here too.
ไหนไหน
Yeah.
ตรงนี้โอเค หัว
แล้วก็
หัวซักลงนี่สะบอนี่
I lost it.
<laughs> มันชัน
I I lost the one mushroom.
โอเค เออไปดูไว้ <laughs> เดี๋ยวมันหนีไปทางอื่น
I'll find it. I'll find the last mushroom. Oh, here it is. Now here it is.
เออ มันชัน พูดอ่ะ อุ้ยอันนี้สวย อือหือนี่สวยงามดอกใหญ่ๆ ไปเอาสิเจ้าเลี่ยมเฝ้าอยู่เนี่ย ดอกใหญ่ป่ะลูก
Mm, medium size.
ดอกเล็กๆ <laughs> เอ้ยยืนเฝ้าอยู่นี่ตั้งนานนี่เออเอา กระตึงหนึ่งเออเอานี่ <laughs> โอ้ยนี่เป็นทางเลยทุกคนนี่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 ตัวนี้ก่อน ตรงไหนอีก เนี่ยเนี่ยหญ้ามันบังอยู่นะเลี่ยมเห็นปะ
ตรงนี้
เออ
เออเออเออ
โอ้โอ้อันนี้เป็นก้อนเลย
โอ้โอ้โอเค
ได้อยู่นะเห็นไหม
อันนั้นมันใหญ่มาก
ไซส์ตะมุตะมิ เล็กๆน่ารัก นี่เจ้าเลี่ยมเกือบเหยียบเอาแล้วนะเนี่ย อุ้ยนู่นนู่นนู่นตามขึ้นไปตรงนู้นตรงนู้นเร็วๆเห็นไหม
อือฮึ
อืม นี่นี่
Great day for mushroom.
ไหนละเมื่อกี้ตาลายแล้วโอ้นี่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 ใช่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  หญ้ามันบังอยู่
แล้วก็มันมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อือฮึ
มีแค่หนึ่งอันตรงนี้ โอ้ แล้วก็ตัวแล้วก็ตัวนี้
ใช่เหรอ
มันมีสองอันตรงนี้
มีสองอันตรงนู้น
แล้วก็มันมีสองอัน
โอ้ย อนาถาจริงๆ เอา โอ้ยแตกเลย
Bruh.
ช่วงไหนที่ฝนตกชุกเยอะๆนะคะทุกคนเห็ดเปราะบางมากแตกง่าย
มันมีเห็ดเยอะมาก
อืม
ด้วย
มันเพิ่งเริ่มออกนี่เห็นไหม ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะโอ้โหน่าจะเยอะมากเลยนะปีนี้น่าจะเป็นปีที่ เห็ดชุกชุมมากเพราะว่าฝนตกเยอะจริงๆ
ปาพา ปาปาปาตัวนี้นิ่มเอาตรงนี้ได้ครับ
เอาอยากตัดเอาตัดลูก
ข
มันจะได้ไม่ไม่แตกเออเอาตัดดีๆ เอามาให้นี่ <coughs> อู้อาชูโอเคโอ้โหเลี่ยมทางนี้ทางนี้ โอ้โหเหลืองๆเต็มเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆดูนะ ปอดติโท เป็นทางเลยค่ะนี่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 
Mommy, let's go see the chicken eggs.
มันไปหมดแล้วลูกไข่ไอ้นั่นน่ะ มันมันฟักเป็นตัวหมดแล้ว โอ้โหชุ่มน้ำมากดู ปาติโท
ตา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 
เปื่อยไหมเนี่ย
แม่มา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 
โอ้โห ข้างบนก็มีอีก นี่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  ตรงนี้ดอกใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้โห สวยงาม ค่อนข้างที่จะเปื่อยนะเลือกเอาแล้วกัน แล้วดูตรงนี้ทางนี้ทางนี้ เห็นไหม ตรงไหนก่อนดีข้างล่างก่อนแล้วกัน โอ้โห เปื่อยทุกคนเสียดาย น้ำเยอะเห็นไหม คุณนะ
Found a mushroom.
อันนี้เปื่อยหมดเลยเปื่อยหมดเลยเสียดายมาก เดี๋ยวอันข้างบนมันเปื่อยไหมดอกนั้นนะลูก
Right here.
อันนี้ได้ไหม เออ เอา โอเค โอ้ยทุกคน อันนี้คือ เห็ดผึ้งขมดูสิ ดอกน่ากินมาก ตะมุตะมิ ดูดะ ตรงโน้นอีกเยอะแยะเลย ขมยันเงาเลย สู้ไม่ไหวนะคะ เราเอาเห็ดเหลืองเราดีกว่า อันนี้ได้ไหมเนี่ย อย่าบอกนะเปื่อย โอ้ยเสียดาย
Oh my god!
อะไรเลี่ยม เห็ดขมเหรอลูก
Ani? Ani? Giant! Colossal giant!
เห็ด
Fat duty butt!
อืม เตะเห็ดทิ้งแล้วเอา เออ โอ้โห เห็ดผึ้งอะไร เห็ดผึ้งขม
So
อ่ะ เอา <laughs> ดอกใหญ่มาก ทำไมไม่เป็นเห็ดที่กินได้เนาะ ป่าเซเว่นไม่ไม่มีเห็ด เห็ดผึ้งหวานนะทุกคนนะ ส่วนมากมีแต่เห็ดผึ้งขมอ่ะ โอ้นี่ไงนี่ไง อ่ะ แล้วก็เห็ดเหลือง เห็ดโมเรล อะไรพวกเนี้ยมี เห็ด เห็ดผึ้งหวานอ่ะ รัฐวิสคอนซินเป็นอะไรที่หายากมากเลย หายากยิ่งกว่าทองคำนะเนี่ย เห็ดพวกเนี้ย พอให้มีได้เก็บนะคะ
I want Kiki Kick.
จะตามอะไร อันนี้ก็จะเตะเห็ดเอา มาเตะเห็ดหรือมาช่วยแม่หาเห็ด
Okay.
<laughs> มาเตะเห็ด
Kick kick.
โอ้โห นี่สู พูดอะ แต่สะอ่อนมัน
Is there kick? Is that kick?
ดอกเป็นตะแซบตะแซบ
Kicky kick?
เออ เอาเตะก็เตะไป ไอคนจะเตะก็ได้ <laughs> อุ้ย ข้างล่าง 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 เห็นไหมนี่
Any more kicky kick?
ไม่ไม่เห็ดเหลืองลูก อันนี้ก็จะจอบเตะแต่เห็ด โอ้ย อุ้ย ตรงนี้ลำบากหน่อย อุ้ย นี่ไงเลยไป เพราะว่ามันชันนะเนี่ย balance ไม่ดีนี่คือมีสิทธิ์หล่นลงไปในคลอง โอ้ ได้อยู่นะ เห็นไหมสวยงามนะเนี่ย ดอกใหญ่นะ อ่ะ อืม อืม หูย อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะวันนี้นะ เอ่อ ถ้าเป็นองศาเซลเซียสก็น่าจะประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบเจ็ด ทุกคน คือร้อนแล้วนะสำหรับคนที่นี่อ่ะ
Oh, there's there's a giant one here.
เมื่อกี้แม่เห็น
There's a giant kicky kick
เออ เอา
that was already eaten, and I'm going to kick it.
เมื่อกี้เห็นเหลืองๆไปไหนละ ตาลาย
Mommy, and there's another Fat mushroom.
ครับ เอาติไป
Mushroom that we can eat.
เห็ดเหลืองเห็ดมันปูบ้านเรานะคะทุกคนอันเดียวกันนะ
There's another goat. There's another mushroom that we can eat.
นั่นไง โอ้ ดอกนั้นใหญ่สวยเลยเลี่ยม สวยสวยสวยดอกนี้สวย นี่
It's probably just a
โอ้ทุกคน ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ขนาดว่ามันเพิ่งออกนะเนี่ย โอ้โห นี่นี่นี่เห็นไหม ในกอหญ้าเนี่ย อุ้ย อือหือ
Oh, and another one right there.
เออ ไปไป เดี๋ยวไม่เอานี้ก่อนลูก ต้องค่อยๆ ไม่งั้นแตกหมด
And more up there.
อ่ะ ตรงไหนอีก เห็นหรือเปล่า หญ้าบัง ไหน แม่ไม่เห็น
Come look.
โอเค มันโตหรือยังลูก เอ๊ะปล่อยมันให้มันโตก่อน มันยังไม่โตลูกไม่เอา
And this one.
ไปดูสิ อันนี้ โตเปล่า
And this.
อันนี้มันโตไหม
It's right there.
โอ้ อันนี้เป็นก้อน ปุ๊กลุกปุ๊กลุกอยู่ ตะปุตะปิ
<laughs>
ไซส์แบบ
And my funny stomach.
<laughs> มันตลก มีอีกไหมเลี่ยม อู้นี่นี่ มีอีก มีอีก สองสามดอกได้อยู่ สวยงามอยู่นะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า มันโตนะ มันจะดอกใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ตรงเนี้ย อุดมสมบูรณ์มากๆเลย อ่า นี่แก๊งนี้ ตะมุตะมิโตไหมเนี่ย เปื่อยหมด อันนี้ก็เปื่อย อีกอันนึงอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูข้างล่างให้แม่สิลูกมีไหม อันไหนที่มันเล็กเกินไปแม่บีก็ไม่เอานะทุกคนปล่อยมันโต โอเค ตรงนี้แหละที่มันออกทุกปีอะลูกดูสิมันโตหรือยัง ฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มีเดี๋ยวหาฝั่งนี้ก่อน โอ้โหเลี่ยมเห็ดดอกเบอเริ่มเลยให้เลี่ยมเตะพุนะ เห็นหรือยัง
Uh-huh.
โอ้ยมันคือเป็นตาแซบแท้เห็ดไอ้
แม่ก็จูนี่
พูดอะ อือหือ โอ้โหนี่ข้างในยิ่งดอกเบอเริ่มเลย
โอ้มันมีมันมีตรงนี้กินดอก
มันมีเห็ดเหลืองด้วยนี่ลูกลูกลูก เตะเห็ดแม่ปะเนี่ย
แม่ก็จูนี่
อ๋อฮะ เออเอาไป มันมาช่วย มันมาช่วยเตะเห็ดวันนี้มันไม่ช่วยเก็บเห็ด
Hey, there's one right here.
มีไหม อุ้ย ยุง ตรงนี้ใกล้น้ำมียุงนะเนี่ยเลี่ยม
โอ้ my ตรงนี้
ยุงกัดหนูไหม เอาเฉพาะดอกที่มันโตๆนะลูกดอกเล็กๆไม่เอา
อู้มันมีตรงนี้ตรงนี้
ไหน
มันมีเยอะมาก
มันโตหรือเปล่าล่ะลูก ถ้ามันยังไม่โตก็ปล่อยมันก่อน
Looks like they're okay.
เท่ากระดุมก็ไม่เอานะลูก เอาไซส์ที่มันโอเคแล้วอ่ะ โอ้โหพอได้อยู่นะ วันนี้นะ เพิ่งออก นี่ นี่ นะ ได้เกือบ ได้กลางตะกร้าเลยนะคะเนี่ย ครึ่งตะกร้าเลย อุ้ยเห็ดอันนี้นะทุกคน เป็นตาแซบตาแซบ
มันใหญ่มาก
นี่ เออเห็ดไอ ตระกูลอามานิต้านะทุกคนตระกูลเดียวกับเห็ดละโงกบ้านเรานะอันนี้นะอันนี้มีพิษนะคะเนี่ย พูดอะทุกคนอือหือ มีแต่ดอก ใหญ่ๆ เป็นตาแซ่ทะละ ใหญ่มากคุณ พูดอะ อันนี้คือเห็ดเห็ดไอ เห็ดเบื่อนะคะกินไม่ได้นะทุกคน ตระกูลเดียวกับเห็ดละโงกหินบ้านเราอะ อืม
Chanterelle's my favorite.
Yeah, you like it with uh, ผัดกะเพรา though?
Yep, as long as the spiciness doesn't hit me too hard.
<laughs> It's not spicy. ไม่เผ็ด
Not, not yet.
มันไม่เผ็ดอืมอืม I like it. Delicious.
Good day for a haircut.
Oh. Good inside.
อืม